Recap คู่เอกนำรายการเต็งหนึ่งแฟร์เทคนักชกสายแข็งวัย 32 ปีจากนครสวรรค์ เดินหน้าล่าชัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อพิสูจน์ว่าคู่ควรชกในรายการ ไฟต์นี้ปะทะหนักกับมักซิมบัคทีน คู่ชกไฟแรงวัย 22 ปีจากรัสเซีย ที่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวท ยกแรกเต็งหนึ่งเปิดเกมเข้าใส่มักซิม ด้วยแข้งและหมัดไม่กลัวเสียเปรียบช่วงชก เกมมาถึงจุดแตกหัก เมื่อมักซิมเห็นช่องชิงจังหวะฟันศอกกลับ ส่งเต็งหนึ่งล้มทั้งยืนไม่ทันตั้งตัว แม้พยายามลุกขึ้น แต่ผู้ชี้ขาดบนเวทีเห็นว่าไปต่อไม่ไหว จึงสั่งยุติการชก ส่งผลให้มักซิม ชนะน็อกในยกที่ 2 พร้อมคว้าโบนัส 350,000 บาท เป็นไฟท์ที่ 2 ติดกัน ก็เป็นไปตามทัศนะของพี่ๆเซียนที่ให้ไว้นะครับ รูปเกมออกมาเนี่ยเต็งหนึ่งถือว่าสู้ได้ดีเลย แต่โดนศอกกลับไปเต็มๆดอกนี้ ลุกไม่ไหวจริงๆ ก็เป็นกำลังใจให้เต็งหนึ่งกันต่อไปครับ